บิ๊กโจ๊กเผยกำนันนกเนี่ยเรียกตำรวจไปกินเลี้ยงทุกเดือนนะครับสอบ 21 นายปล่อยทำลายหลักฐานบิ๊กโจ๊กนะครับสั่งสอบตำรวจ 21 นายปมปล่อยทำลายหลักฐานเข้าข่ายผิด 157 ต้องดำเนินคดีอาญาพบนะครับกำนันนกเนี่ยเรียกตำรวจนะครับเลี้ยงเป็นประจำทุกเดือนเพื่อสร้างบารมีตัวเองก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า นี่แหละครับคือสิ่งที่สังคมตั้งข้อสังเกตและตั้งสังคมตั้งข้อคำถามว่าเอ๊ะตำรวจที่เข้าไปทั้งหมด21 นายเนี่ยเข้าไปกินเลี้ยงเรื่องอะไรซึ่งล่าสุดนี้นะครับตามที่ข้อมูลที่บิ๊กโจ๊กออกมาก็บอกว่ากำนันนกเนี่ยมีการเรียกตำรวจไปกินทุกเดือนนะครับถ้าไปกินทุกเดือนเนี่ยนะครับหนึ่งมันไม่ใช่คนเป็นการสร้างบารมีหรือเปล่าแต่เป็นการตกลงเรื่องของการทำงานอะไรหรือเปล่าแบ่งปันเรื่องผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าหรือให้ช่วยเรื่องอะไรหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ต้องเรียกตำรวจเข้าไปกินเลี้ยงทุกๆเดือนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นมันไม่ใช่เรื่องปกติของคนทั่วไปที่เขาจะทำกันนอกจากคนที่มีธุรกิจอะไรที่กระทำธุรกิจเลี่ยงกฎหมายทำผิดกฎหมายและต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าช่วยเหลือหรือเปล่านะครับถึงได้มีการที่เรียกไปกินทุกเดือนซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องจับตาดูนะครับว่าสรุปแล้วนะครับคดีนี้นะครับมันเป็นแค่คดียิงนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตอย่างเดียวหรือว่ามันพัวพันกับผู้มีอิทธิพลนะครับที่ครั้งนี้บอกได้เลยครับว่า เอาหลักง่ายๆว่าวันนี้ขนาดเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขนาดนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยศถึงพันตำรวจนะครับเป็นถึงยศนะครับพันตำรวจตรีเนี่ยครับยังยิงได้แบบโอ้โหไม่ต้องเรียกว่าไม่แทบจะไม่ได้สนใจเลยแล้วก็มีการทำลายหลักฐานนะครับแล้วก็มีการทำลายกล้องวงจรปิดและที่สำคัญตำรวจที่อยู่ที่นั่นนะครับปล่อยให้ทำลายหลักฐานและปล่อยให้ทำลายกล้องวงจรปิดด้วยแสดงว่านะครับวันนี้นะครับคนเหล่านี้ไม่ได้กลัวนะครับกฎหมายเลยนะครับอยู่เหนือกฎหมายหรือเปล่าและช่วยกันหรือเปล่าอันนี้เราต้องมาติดตามกันกับเรื่องนี้นะครับบิ๊กโจ๊กเผยนะครับกำนันนกเนี่ยเรียกตำรวจไปกินเลี้ยงทุกเดือนเลยนะครับสอบ 21 นายตำรวจปล่อยทำลายหลักฐานบิ๊กโจ๊กนะครับเผยสั่งสอบตำรวจ 21 นายปมนะครับปล่อยทำลายหลักฐานเข้าข่ายผิด 157 ต้องดำเนินคดีอาญาพบว่ากำนันนกเนี่ยเรียกตำรวจเลี้ยงเป็นประจำทุกๆเดือนเลยนะครับเพื่อสร้างบารมีของตัวเองเพื่อสร้างบารมีหรือเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์อันนี้ต้องเอาไว้ชัดนะครับ เมื่อวันที่ 8 กันยายนเนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยรองผบ.ตร.กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีหน่องท่าผาคนร้ายยิงตำรวจทางหลวงนะครับพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวนะครับสวนะครับสทร1นะครับกก2บกทรเสียชีวิตและ พันตำรวจโทนะครับวสินนะครับพันปีรองนะครับบกก2บกทรบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดในพื้นที่ตำบลตากล้องอำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครปฐมนั้น เมื่อวันที่ 8 กันยายนนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ได้กล่าวถึงกรณีนะครับในส่วนของนะครับตำรวจทั้ง 21 นายในคดีเนี่ยหน่องท่าผาคนร้ายยิงตำรวจทางหลวงพลตำรวจตรีศิวกรสายบัวนะครับสวสนะครับทร1กก2บกทรเสียชีวิตและนะครับพันตำรวจโทวสินนะครับพันปีรองนะครับผกก2นะครับบกทรบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมว่าเมื่อวานได้การสั่งสอบรายละเอียดทั้งหมดว่าเข้าข่ายความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ 157 หรือไม่หากเข้าข่ายนะครับก็ต้องทำการดำเนินคดีและนะครับเพราะผู้ที่อยู่ในงานมีผู้กำกับถึง3คนและมีผู้กำกับสืบสวนจังหวัดซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบนะครับในพื้นที่ ยังปล่อยให้มีการทำลายหลักฐานนะครับและมีผู้มีอิทธิพลแบบนี้ต้องเกิดจากผู้กำกับในพื้นที่หย่อนยานหากผู้กำกับในพื้นที่เข้มแข็งนะครับเรื่องแบบนี้ต้องไม่เกิดนะครับอีกทั้งเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปกินอาหารกับนะครับกำนันนกเนี่ยเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับเพราะตัวกำนันนกเนี่ยรู้จักกับตำรวจทางหลวงเยอะเนื่องจากทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างการเรียกตำรวจไปเลี้ยงนะครับก็เพื่อเสริมบารมีของตัวเองกินกันจนกระทั่งหมดความเกรงใจจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เผยว่านะครับขณะนี้คดีแยกออกเป็น3ส่วนส่วนที่1เนี่ยคดีหลักนะครับจะเป็นความรับผิดชอบของกองปราบปรามผู้รับผิดชอบคือพลตำรวจโทนะครับจิรภพภูริเดชนะครับผบกก.ส่วนคดีวิสามัญจะเป็นในส่วนของตำรวจภูธรท้องที่รับผิดชอบและประเด็นนะครับตำรวจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่157จะเป็นนะครับสภ.เมืองนครปฐมรับผิดชอบแต่อย่างไรก็ตามใน2ประเด็นหลังตนจะเป็นผู้รับผิดชอบกำกับดูแลด้วยตนเองก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอ๊ะนะครับวันนี้ทำไมตำรวจนะครับถึงได้ไปกินเลี้ยงที่บ้านกำนันทุกๆเดือนนะครับทำไมเกรงใจกันขนาดนั้นมีอะไรนะครับเป็นผลประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่าและการที่วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ทำไมนะครับผู้ที่กระทำความผิดนะครับหรือผู้ที่มีอิทธิพลหรือผู้ที่กระทำผิดกฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้เกรงกลัวตำรวจเลยเพราะเนื่องจากอะไรครับเขาคิดอย่างเดียวครับว่าวันนี้เขาสามารถเอาเงินที่เขามีเนี่ยฟาดหัวตำรวจได้ซื้อตำรวจได้นะครับตำรวจก็เหมือนกับสุนัขรับใช้ตัวหนึ่งซึ่งเชื่องให้เขาเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรกับตำรวจก็ได้หรือเปล่านี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกครับว่าคดีนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเป็นคดีสะเทือนฝันที่ประชาชนให้การติดตามเป็นอย่างมากมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ เปิดรายชื่อตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ยิงตำรวจทางหลวงดับนะครับตั้งคณะกรรมการสอบก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามข่าวที่ออกมานะครับมีตำรวจทั้งหมด 21 คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุแต่ปล่อยให้คนร้ายเนี่ยนะครับสามารถนะครับหลบหนีไปได้และที่สำคัญนะครับมีการปล่อยให้ทำลายหลักฐานทำลายกล้องวงจรปิดอะไรหลายอย่างซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กเองก็ตั้งคณะกรรมการสอบนะครับแล้วก็เอาผิดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งแน่นอนครับในนั้นมีทั้งผู้กำกับนะครับแล้วก็คนที่ดูแลพื้นที่แต่ที่แน่ๆคือตามข่าวที่ออกมาเนี่ยว่านะครับกำนันนะครับท่านนี้ได้มีการเรียกตำรวจเนี่ยไปกินเลี้ยงทุกๆเดือนสามารถเรียกตำรวจให้ไปได้เชิญตำรวจให้ไปได้เนี่ยมันมีผลประโยชน์อะไรที่ซับซ้อนมีผลประโยชน์เอื้อประโยชน์อะไรกันหรือเปล่าเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเปิดรายชื่อตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ยิงตำรวจทางหลวงนะครับตั้งคณะกรรมการสอบนะครับเปิดรายชื่อตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์คนร้ายยิงตำรวจทางหลวงดับนะครับกลางงานเลี้ยงบ้านกำนันดังพร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง นะครับพลตำรวจโทจรูญเกียรติปานแก้วนะครับผบก.ปป.นะครับรรท.นะครับผบก.ทร.ได้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงข้าราชการตำรวจในสังกัดนะครับบก.ทร.นะครับ ที่ปรากฏรายชื่อว่าอยู่ในเหตุการณ์คนร้ายยิงนะครับตำรวจทางหลวงเสียชีวิตในงานสังสรรค์บ้านกำนันนกซึ่งล่าสุดได้มีการวิสามัญนะครับหน่องนะครับลูกน้องคนสนิทของกำนันแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา รายชื่อนะครับคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับรายชื่อของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงมีดังนี้นะครับพันตำรวจเอกนะครับวชิรายาวไทยสงฆ์ผบก.2 บก.ทร.นะครับพันตำรวจโทวสินพันปีนะครับ รองนะครับบก.2 บก.ทร.ดาบตำรวจนะครับชนานัทนะครับวุฒิยากรผบหมู่นะครับบก.ทร.นะครับพันตำรวจตรีนะครับณรงค์พิทักษ์สงวนนะครับสวผอกก.2 บก.ทร.นะครับ จ่าสิบตรีนะครับพิสิทธิ์นะครับชีวปีชาผบหมู่นะครับสทร.1นะครับบก.2 บกร.นะครับจ่าสิบตำรวจนะครับเมธิกรนะครับพันศรีจันทร์นะครับผบหมู่นะครับสทร.1 กก.2 บก.ทร.นะครับร้อยตำรวจโทนะครับณรงศักดิ์แดงอำไพรองสวนะครับทร.1 กก.2 บก.ทร.นะครับดาบตำรวจนะครับสราวุธนะครับเชียงทองผบหมู่นะครับบก.ทร.นะครับจ่าสิบตำรวจนะครับ ทศพรแซ่อึกผบหมู่บก.ทร.เป็นต้น โดยมอบหมายให้พันตำรวจเอกณัฐพงศ์ปิยบุตรนะครับรองผบก.ทร.เป็นประธานคณะกรรมการในการสืบสวนข้อเท็จจริงและให้รวบรวมข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับเปิดชื่อของตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยทั้งหมดนะครับก็จะมีนะครับมีที่ว่าก็คือนายปวีณนะครับกำนันนกเนี่ยนะครับจันคล้ายนะครับก็คือเป็นคู่กรณีนะครับแล้วก็ คนที่2เนี่ยคือพันตำรวจโทศิวกรนะครับสายบัวนะครับและก็อันดับ3เนี่ยพันตำรวจโทวสินพันปีอันดับ4นะครับพันตำรวจเอกวชิรานะครับยาวไทยสงฆ์อันดับ5นะครับพันตำรวจเอกนะครับพานุทัศน์เหลืองสัจกุลอันดับ6นะครับพันตำรวจเอกกฤษดาพรนะครับจงอักษรอันดับ7นะครับดาบตำรวจนะครับชนานัทนะครับวุฒิยากรอันดับ8นะครับพันตำรวจโทนะครับณรงค์พิทักษ์ฉงวนอันดับ9นะครับ จ่า10ตำรวจนะครับเมธากรหรือว่าเจนนะครับทันพิทัศน์นะครับอันดับ10นะครับจ่า10ตำรวจนะครับพิสิทธิ์หรือว่าอาร์ตชิวปีชาอันดับ11นะครับพันตำรวจโทเกียรติศักดิ์สมสุขนะครับอันดับ12ร้อยตำรวจโทนิมิตสมิตกุลนะครับอันดับ13นายธนันชัยนะครับหรือว่าหน่องเนี่ยหมั่นมากนะครับอันดับ14นะครับร้อยตำรวจเอกอนุชิตนะครับพันชัยอันดับ15นะครับดาบตำรวจสราวุธนะครับเชียงทองอันดับ16นะครับจ่า10ตำรวจตรีทศพลแซ่อึ้งอันดับ17นะครับจ่า10ตำรวจตรีอภิรักษ์โรจน์ทวงอันดับ18นะครับ10ตำรวจโทนะครับสิทธิการแซ่ฮออันดับ19นะครับ10ตำรวจตรีนะครับ สรรเสริญศรีอุบลอันดับที่20นะครับ10ตำรวจตรีธนนัทนะครับท่าน้ำตื้นนะครับ21นะครับ21นะครับพันตำรวจโทนะครับพมรวรันวิสุทธ์นะครับ22ร้อยตำรวจเอกนะครับประสมมาตรนะครับแสงสุจีนะครับแล้วก็อันดับที่23นะครับดาบตำรวจนะครับถนอมศักดิ์มีศรีอันดับที่24นะครับร้อยตำรวจโทณรงค์ศักดิ์แดงอำไพอันดับที่25นายสายยันสังขนนท์อันดับที่26นายก้องไม่ทราบนามสกุลนะครับนามสกุลอันดับที่27นะนายแบงก์ก็ไม่ทราบนามสกุลอันดับที่28นายโบ๊ทไม่ทราบนามสกุลแล้วก็พ่อของนายโบ๊ทด้วยนะครับอันดับที่29นะครับนายชาตรีหรือโอ๊ตนะเขียวขับนะครับอันดับ30นายนิรชัยนะครับหรือเป๊ะนะครับปั้นตาอันดับที่31นายกฤษดานะครับเราดอนไทยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดนะครับอันนี้คือรายชื่อนะครับของ ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์และคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดก็ต้องบอกว่าคดีนี้ก็คงต้องติดตามกันนะครับว่าคดีนี้จะจบยังไงและที่สำคัญนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปพัวพันกับกำนันนกนะครับด้วยข้อมูลอะไรมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ หลักฐานมัดบิ๊กโจ๊กเผยนะครับเค้นสอบพยานกำนันนกเนี่ยส่งให้ไปยิงหรือไม่จ่อแจ้งข้อหาเพิ่มก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กกำลังรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ก็ต้องรอดูพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับหลักฐานมัดนะครับบิ๊กโจ๊กเผยเนี่ยกำนันนกเนี่ยสั่งทำลายกล้องวงจรปิดคราบเลือดนะครับจ่อแจ้งข้อหาเพิ่มร่วมกันฆ่าวันนี้จะแจ้งข้อหาเป็นผู้ใช้จ้างวานเมื่อวันที่ 8 กันยายน 256 นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งในรายการคุยนอกจอของสรยุทธสุธนจินดาถึงกรณีดังกล่าวว่าเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาทั้งกองปราบและตำรวจพื้นที่ติดตามสืบสวนนะครับติดตามผู้ต้องหามาตลอดจนพบว่าผู้ต้องหาหลบหนีเข้าจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งนะครับตัวของผู้ต้องหาได้ใช้ปืนก๊อกที่ยิงสารวัตรแบงค์นะครับมาต่อสู้กับตำรวจจากการปะทะจึงเป็นเหตุให้คนร้ายเสียชีวิตนายสรยุทธ์ถามว่ายิงต่อสู้กันอย่างไรถึงขนาดต้องวิสามัญพลตำรวจเอกนะครับสุรเชษฐ์กล่าวว่าตำรวจมองว่าคนร้ายยังไงก็ไม่ยอมมอบตัวอยู่แล้วเพราะถ้าต้องการที่จะมอบตัวต้องมอบตัวตั้งแต่วันที่ 7 กันยายนแล้วขนาดกำนันนกที่เป็นลูกพี่ยังมามอบตัวทำให้ทราบว่าเจ้าตัวคิดจะต่อสู้แน่นอนเพราะถ้าโดนคดียังไงก็ต้องรับโทษหนักดังนั้นนะครับถ้าเจอเมื่อไหร่ตำรวจก็ต้องระวังตัวส่วนนะครับไปสอบกำนันนกตัวเองนะครับด้วยตนเองหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าผมไม่ได้คุยเพราะทราบอยู่แล้วว่ายังไงก็ให้การปฏิเสธแต่เราก็ไม่ให้ประกันตัวส่วนพยานหลักฐานวันนี้จะแจ้งข้อกล่าวหากำนันนกเป็นผู้ใช้และก็จ้างวาน เมื่อวานเนี่ยครับสั่งสอบประเด็นหลักๆเพิ่มเติมเพื่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมให้ข้อหาร่วมกันฆ่าเพราะในที่เกิดเหตุนะครับเอาแม่บ้านมาสอบนะครับจากที่แม่บ้านให้การทราบว่ากำนันนกเป็นคนสั่งทำลายพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งกล้องวงจรปิดคราบเลือดและกระสุนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าว นายสรยุทธ์นะครับถามว่ามีพยานให้การบ้างหรือไม่นายนกสั่งให้ไปยิงนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าเป็นประเด็นที่ต้องไปสอบเพิ่มเติมถ้าสอบประเด็นครบถ้วนแล้วนะครับจะเป็นความจริงก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเรื่องร่วมกันฆ่าด้วยนะครับทั้งนี้เป็นการตั้งข้อกล่าวหาตราบใดที่ก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดตามหลักของกฎหมายไทยยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ดีเพราะเขาอยู่ในท้องถิ่นนะครับสนิทกับข้าราชการหลายส่วนนะครับวันนี้จึงโอนสำนวนมาที่กองปราบขึ้นอยู่กับศาลอาญารัชดาจะได้ไม่ต้องวิ่งเต้นใครได้นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวนายสรยุทธ์ก็มีการถามว่าตกใจหรือไม่ที่ตำรวจไปร่วมงานตั้ง 21 คนและยิงต่อหน้าตำรวจนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าตกใจเมื่อวานตนตำหนิทั้งผู้บัญชาการและผู้บังคับนะครับว่าต้องไปทบทวนตัวเองว่าอยู่อย่างไงจึงปล่อยปละละเลยได้ถึงขนาดนี้อยู่อย่างไรถึงได้เหิมเกิมได้ขนาดนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่บทเรียนแต่เป็นความบกพร่อง ส่วนตำรวจทั้ง 21 นายก็สั่งให้สอบนะครับรายละเอียดทั้งหมดทั้งเส้นทางการเงินการไม่รักษาพื้นที่ไม่รักษานะครับของกลางนะครับถ้าเข้าข่ายฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต้องดำเนินคดีอาญาทั้งหมดนะครับซึ่งเรียนไปยังผบ.ตร.ทราบเรื่องแล้วและคนที่อยู่ในงานมีทั้งผู้กำกับ3คนยังมีผู้กำกับสืบสวนจังหวัดซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบของพื้นที่แต่ยังปล่อยให้มีการทำลายพยานหลักฐาน นายสรยุทธ์ถามว่าถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าการเป็นผู้มีอิทธิพลแบบนี้จะมาจากผู้กำกับในพื้นที่หย่อนยานถ้าผู้กำกับในพื้นที่เข้มแข็งนะครับเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะมีแล้วนายสรยุทธ์ถามว่ามีการถามหรือไม่ว่าไปกินข้าวกับเขาบ่อยหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่านะครับถามนอกรอบครับทราบว่าไปกินกันทุกเดือนเนื่องจากกำนันนกรู้จักตำรวจทางหลวงเยอะเพราะทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ เขาจึงเรียกตำรวจไปกินซึ่งเป็นการเรียกไปกินนั้นเพื่อเสริมสร้างบารมีตัวเองกินจนกระทั่งหมดความเกรงใจเหตุการณ์จึงออกมาเป็นแบบนี้นายสรยุทธ์ถามว่าปมสาเหตุคือการสลับตำแหน่งระดับจ่าเท่านั้นหรือมันเพราะแปลกหรือมันแปลกมากนะครับพลตำรวจเอกนะครับสุรเชษฐ์กล่าวว่าปมมากเรื่องนี้นะครับแต่ยังมีประเด็นอื่นอีกนิดหน่อยที่เชื่อมโยงและยังมีการเรื่องของเมาสุราส่วนประเด็นนั้นตนขอไม่พูดเพราะจะกระทบกับการสืบสวนสอบสวนนายสรยุทธ์ก็มีการถามว่ามีประเด็นคุยเรื่องสวยแล้วไม่สำเร็จพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าในเรื่องของสวยตนยังไม่มีข้อมูลวันนี้คดีแยกออกไป3ส่วนก็คือ 1 คดีนะครับหลักของกองปราบรับไปทำคดีวิสามัญตำรวจภูธรท้องที่เป็นผู้รับผิดชอบและตำรวจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่157สภ.เมืองนครปฐมเป็นผู้รับผิดชอบเพื่อให้ดำเนินการอย่างรวดเร็วก็ต้องบอกว่าอันนี้คือนะครับข่าวการให้สัมภาษณ์นะครับและการให้ออกให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่แน่ๆคือวันนี้ถ้าไม่มีธุรกิจอะไรที่ผิดกฎหมายทำไมจะต้องเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจไปกินเลี้ยงนะครับทุกๆเดือนที่สำคัญเมื่อกินเลี้ยงทุกๆเดือนก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เอาเงินฟาดหัวตำรวจตำรวจก็คือสุนัขรับใช้ตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับความเกรงใจถึงไม่เกิดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกนะครับก็คดีนี้มีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับผม ชาดาลุยปราบมาเฟียอนุทินขอให้ช่วยผู้ว่าราชการนครปฐมสั่งกำนันนกออกจากราชการก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับทันทีนะครับเรื่องของว่าวันนี้นะครับคนที่มานั่งกระทรวงมหาดไทยก็คือคุณอนุทินชาญวิรกุลและก็คนที่มานั่งนะครับเป็นผู้ช่วยก็คือคุณชาดาก็ได้สร้างผลงานครั้งแรกเลยครับก็เรื่องของกำนันนกเลยครับก็สั่งออกจากราชการทันทีและสั่งนะครับ ชาดาเนี่ยลุยปราบมาเฟียอนุทินขอให้ช่วยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเนี่ยสั่งกำนันนกเนี่ยออกจากราชการนะครับชาดานะครับลุยปราบผู้มีอิทธิพลอนุทินขอให้ช่วยผู้ว่านะครับราชการนครปฐมเนี่ยสั่งกำนันนกออกจากราชการไว้ก่อนลั่นไม่ได้มีใบพกพาอาวุธแล้วจะถืออาวุธปืนนะครับร่อนไปทั่วนะครับเมื่อเวลา 10:15 น.วันที่ 8 กันยายน 256 ที่โรงแรมเซ็นทรัลธาราแกรนด์แอดนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้สัมภาษณ์ถึงการสั่งให้กระทรวงมหาดไทยขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลไม่ให้เข้ามาเป็นผู้นำท้องถิ่นหลังเกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดนครปฐมว่าอย่าใช้คำว่าสั่งการเราเพียงแต่จะต้องคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนอกจากจะต้องมีบุคลิกเป็นผู้นำแล้วจะต้องมีคุณธรรมไม่ใช่อิทธิพลในการปกครองดูแลชาวบ้านแต่ถ้าเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วมาปกครองดูแลชาวบ้านก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบที่จังหวัดนครปฐมได้ไม่พอใจก็จะใช้อารมณ์ นี่ขนาดเป็นแค่ลูกน้องนะครับแต่ถ้าเป็นลูกพี่จะใหญ่ขนาดไหนและลูกน้องไม่มีทางที่จะไม่ทำตามที่ลูกพี่ที่เร็วๆแบบนี้เพราะฉะนั้นทั้งนายชาดาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดและจังหวัดจะต้องช่วยผมไปขึ้นทะเบียนและคัดกรองคนแบบนี้จะปล่อยให้อยู่ในสังคมและบ้านเมืองเราไม่ได้นะครับเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนเอาถึงขั้นที่จะเอาชีวิตกันเลยมันไม่ได้บ้านเมืองของเรามีขลุ่ยมีแปรจะต้องทำนะครับให้เกิดความเข้มข้นขึ้น ความจริงแม้จะมีใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนเขาก็ไม่ได้พกไปในที่ชุมชนและที่สาธารณะห้ามบรรจุกระสุนไม่ใช่ว่าพอมีใบอนุญาตพกปืนแล้วจะพาไปไหนมาไหนก็ได้ประเทศไทยไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนทำไมจะต้องพกปืนถ้าเอาไปเพื่อฝึกฝนหรือเพื่อเป็นการกีฬาก็สามารถทำได้แต่ต้องอยู่ในพื้นที่จำกัด เมื่อถามว่าจำเป็นจะต้องประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อขอประวัติบุคคลเหล่านี้หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะเชื่อว่าประชาชนเองก็ไม่ต้องการที่จะอยู่ใต้นะครับการนำของอันธพาลเหล่านี้ ทั้งนี้นายอนุทินกล่าวว่าได้รับรายงานนะครับจากทางจังหวัดนครปฐมแล้วว่าผู้ว่าราชการจังหวัดได้ขอให้กำนันนกมามอบตัวแล้วและคงนะครับจะมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนคือนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเราก็ต้องดูพฤติกรรมของคนเหล่านี้ว่าจะปล่อยไปคุกคามประชาชนแบบนี้ไม่ได้ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็คงเป็นการวัดผลงานนะครับของคุณอนุทินชาญวีรกุลในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เรียกว่าถ้าเราพูดกันจริงๆนะครับก็เรียกว่าต้อนรับนะครับต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนใหม่นายอนุทินชาญวีรกุลด้วย คดีที่บอกได้เลยโอ้โหโด่งดังและเป็นคดีที่สะเทือนขวัญมากๆนะครับเพราะเป็นการยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแบบยิงแบบเขาเรียกว่ายิงแบบเผาขนเลยก็ได้นะครับแล้วก็ยิงในบ้านของกำนันเองแล้วที่สำคัญนะครับในที่เกิดเหตุมีตำรวจนะครับ20กว่าคนนะครับตำรวจ20กว่าคนไม่สามารถที่จะนะครับสกัดนะครับผู้ที่ก่อเหตุได้หรือไม่นะครับควบคุมผู้ที่ก่อเหตุได้หรือ ไม่ได้ป้องกันเลยหรืออำนวยความสะดวกปล่อยให้ผู้ก่อเหตุก่อเหตุแล้วออกไปและที่สำคัญนะครับปล่อยให้มีการทำลายพยานหลักฐานทำลายกล้องวงจรปิดทั้งที่ตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด20กว่าคนซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เป็นที่บอกได้เลยว่าประชาชนตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ตำรวจเนี่ยไม่ได้ทำงานรับใช้ประชาชนไม่ได้ทำงานรับใช้ประเทศชาติทำงานรับใช้ผู้มีอิทธิพลไปแล้วหรือการที่วันนี้ตำรวจนะครับเปรียบเสมือนสุนัขที่ไปขอเศษอาหารพวกนะครับผู้มีอิทธิพลพวกนายพลพวกที่มีอิทธิพลเหล่านี้นะครับเอาเงินฟาดหัวตำรวจตำรวจก็เป็นแค่สุนัขเชื่องที่เลี้ยงเอาไว้สำหรับดูแลคนที่มีอิทธิพลคนที่มีเงินมีทองหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยคำถามคือตำรวจอดอยากขนาดนั้นแหละครับที่จะต้องให้นะครับกำนันคนหนึ่งนะครับไปเลี้ยงทุกๆเดือนตำรวจไม่มีเงินขนาดนั้นเลยครับตำรวจอดอยากตำรวจ ปากแห้งขนาดนั้นเลยหรือว่ามีอะไรที่ผลประโยชน์ที่มันซับซ้อนกันมากกว่านี้ก็ต้องฝากบอกไว้นะครับว่าวันนี้คดีนี้มันคงไม่ใช่แค่ตำรวจนะครับ คนร้ายยิงตำรวจเสียชีวิตแต่มันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังอีกหรือเปล่าก็อยากจะรู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการขุดเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะเป็นไปไม่ได้หรอกครับว่าจู่ๆนะครับจะต้องมีการมาเลี้ยงตำรวจทุกๆเดือนทุกๆเดือนโดยไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันเด็กๆเขายังรู้เลยวันนี้ตำรวจเหล่านี้ก็เปรียบเหมือนสุนัขตัวหนึ่งซึ่งเลี้ยงด้วยเงินเอาไว้เพราะฉะนั้นมีเงินนะครับตำรวจก็มีชีวิตแค่สุนัขตัวหนึ่งเอาไว้เฝ้าบ้านเอาไว้ให้กับผู้มีอิทธิพลใช้งานแค่นั้นเองมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ